ช่อนช่อน โอ้หลักโดนทำงานครับ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
เออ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 ลุงเนตรพาลุย เออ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 ลุงเนตรพาลุย เออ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 ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยปักเบ็ดอีกแล้วครับเหยื่อเขียดตะโม กับเบ็ดสามสิบหลัง ช่วงนี้พาปักเบ็ดบ่อย ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าฝนตกน้ำมันนอง น้ำเยอะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าวันนี้จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า น้ำขึ้นเยอะเลย ปลาก็จะมีหรือเปล่าไม่รู้ ลมแรงหน่อยนะครับกล้องอาจจะสั่น ลมแรงมากครับลมแรง กล้องสั่นหน่อยครับ เบ็ดตะเสิร์ตครับเบ็ดตะเสิร์ต โอ้ยลมแรง น้ำอย่ากลับทะเลแล้วครับลมมันแรงจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลุ้นกัน ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ ช่วงนี้พาปักเบ็ดบ่อย ลมแรงมากครับ โอ้ ลมแรงลมแรง ทำไมได้ปลาก็นึกว่าชมบรรยากาศบ้านลุงเนตรนะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าลมมันแรง หมายนี้ลุงเนตรก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับ พระอาทิตย์ก็ต่ำลงทุกทีแล้วครับ ฝนก็จะตกดำติ๊ก แรงมาก็เป็นแบบนี้ครับบ้านลุงเนตร หลังสุดท้ายครับ ไปครับ เดี๋ยวเอาผู้แงนให้เจ้าที่ก่อน เผื่อจะได้ปลาบ้าง วันนี้มาหมายใหม่หมายสวยแล้วครับ ลุงเนตรเอา มะขามเปียกมาด้วย ปึ๊ก วันนี้ไม่ลืม เดี๋ยวก็ไปดูเบ็ดครับเอาผู้แงนให้เจ้าที่ก่อน หมายเนี่ยครับที่ลุงเนตรปักเบ็ด ที่เห็นดำๆนะฝนนะครับไกลๆนู้นนะ เอาผู้แงนให้เจ้าที่ครับ แมบแมบครับแมบแมบ รู้กัน ยังไงก็ให้เจ้าที่กินก่อนครับ เจ้าที่เจ้าทางกินผู้แงนด้วยกันเนอะวันนี้มาหาปลามาปักเบ็ดหมายสวยมากขอให้ได้ปลานักๆเอาคอได้ตำน้ำพริก ปึ๊ก วันนี้ลุงเนตรเอามะขามเปียกมาล้างคอครับจะให้เจ้าที่ก่อน อ่ะวันนี้ ล้างคอด้วยมะขามเปียก เหมาะ เจ้าที่เสร็จลุงเนตรครับ แก้เจ็บหลังเจ็บแอวยามแรงตะวันเปียกปากก๊อกแล้วครับ ลุงเนตรจะเตือนตลอดเรื่องผู้แงน ลุงเนตรไม่สนับสนุนนะครับใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินเบาได้เบาครับ ย่อบึก ล้างคอด้วยมะขามเปียกกับเกลือครับ อืม สุดยอด วันนี้ไม่ลืมวันนี้ไม่ลืม เดี๋ยวค่อยออกไปดูเบ็ดสักรอบนึงก่อนก่อนมืด แต่ก่อนไปขอแก้เจ็บหลังเจ็บแอวก่อนครับ เดินซะเหนื่อยเลยปักเบ็ดสามสิบหลัง จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าก็ไม่รู้หาอยู่หากินเป็นลุงเนตรก็แบบนี้ครับ บางที่ก็ได้บางที่ก็ไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ โบกเดียวห่อนท้องโยกโยกอีกแล้วครับ <laughs> พูดไปพูดมายอก แรงๆแบบเนี้ย ย่อผู้แงนเหมาะครับ ลำ บึก ขามเปียกกับเกลือ เข้ากันได้ดีเหมือนกัน เอฟ ซี แนะนำมา <laughs> สุดยอด ชมบรรยากาศยามเย็นไปลุงเนตรไปด้วย นะครับ วันนี้สามโบกเหมือนเดิม ไม่กินเยอะครับ แค่เป็นกระใสแก้เจ็บหลังเจ็บแอว ลุงเนตรก็ขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจลุงเนตรมากมายเลย ลุงเนตรก็จะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับช้าหน่อยก็ตอบครับ อีกโบกนะครับบึก ไปดูเบ็ดสักรอบก่อน เดี๋ยวจะมืดครับ เบาได้เบานะครับ สามโบก บึก น้ำเปียก ไปครับ ดูเบ็ดสามโบกพอเดี๋ยวเมียด่า โอ้หลังแรกตีครับ แต่ไม่ติด เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ใหม่ โอ้นี่ไม่กิน เขียดอยู่ยังเก่าครับแหวนตะล่น <laughs> นี่ก็ไม่กินครับ โอ้นี่ก็ไม่กิน โอ้ โอ้คันนี้กินครับติดหรือเปล่า นี่ครับ อืม นิ่มซิ่ง โอ้ติดครับติด นี่ครับ ช่อนช่อน สวยแล้วครับแต้มแรกมาละ ขึ้นฝั่งไว้ก่อนโอ้โหตัวสวยเหมือนกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเน่ปลดก่อน โอ้แต้มแรกมาแล้วครับ สวยเลย พอได้ตำน้ำพริก รอบแรกครับรอบแรก โชว์มากไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำครับน้ำเยอะ นี่ครับ ใส่ข้องไว้ก่อน <laughs> มาแล้วครับหมายนี้ ลุงเนตรเจอหมายถูกใจมากกว่านี้ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับไม่แห้วแล้ว รอบแรก ลุงเนตรก็จะถ่ายให้ดูบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับฝนตกมาโน่นนะครับ กลัวดูเบ็ดรอบแรกไม่ทัน โอ้นี่ไม่กินครับ เขียดอยู่ยังเก่า โอ้โอ้หลักโดนทำงานครับ ทำงาน ดูมันดึงดูมันดึงโอ้ ติดครับติด ติดแน่นอนครับ <laughs> ไอช็อตป๊อก เอาละสองแต้มแล้วครับอืมขอได้ตำน้ำพริก ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่ตัวเมื่อกี้ตัวสวยหน่อย ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่โอ้ยกลืนกลืน ผู้แงนสามโบก มึนแล้วครับ <laughs> สามโบกเอง มึนตึบ กดได้ไหมเนี่ยอย่างน้อยก็สองตัวละไม่เหี่ยวละวันนี้ค่อยชั่วหน่อย รอบแรก ตรงนี้เอาลอดทั้งเหงือกมันนะครับ ถ้าปลากลืนเนี่ย ก็ออกดีเหมือนกัน นี่ครับ สองแต้ม พอได้ตำน้ำพริก ฝนก็จะตกครับ มาละดำติ๊ก ลุ้นต่อลุ้นต่อ โอ้หลังนี้ไม่กินครับ เขียดอยู่อย่างเก่าเลยเขือนตะลน นี่ก็ไม่กินครับ กลางคืนขึ้นรู้อีกที นี่ก็ไม่กินครับ ฝนก็ไล่หลังมาละเหลืออีกหลังเดียวครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็ไม่กินครับ ผมไปดูตอนกลางคืนครับ ไปหาที่หลบฝนกันดีกว่า ฝนตกครับ ลุงเนตรมาพักอยู่ตูบเดี๋ยวจะออกไปดูเบ็ดแล้วครับ ปลาจะกินหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ได้สองตัวแล้วครับพอได้ตำน้ำพริกไปดูเบ็ดครับยอกไปหลายโบกแล้วนั่งอยู่ตูบนี่ หลังแรกครับ ไม่กิน เดี๋ยวดูอีกรอบครับเก็บเลย หลังสองก็ไม่กินครับ หลังที่สามกินครับ แต่เป็นปลาเล็กตีเหียดตายหมดเลย เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อ รอบหน้าเก็บเลย กำลังได้ปลาสองตัวเอง รู้ต่อครับ โอ้นี่ก็เขียดตายครับ ปลาเล็กตีตายหมดเลย จะหมานหรือเปล่าไม่รู้รอบนี้ หลังนี้ กินหรือเปล่า ทนใหญ่ทนใหญ่ทนใหญ่ โอ้โห วิ่งแรงเลย โอ้ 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 ฮ่าฮ่า โอ้ได้ตำน้ำพริกอีกแล้วครับ มานครับมาน มาแล้วครับแต้มที่สาม ตัวสวยเลย ใส่ตะข้องก่อน เดี๋ยวหลุด <laughs> มาครับมาน แบบนี้ค่อยชั่วครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัวละ ฝนก็พำพำ บรรลุเนตรเรียกฝนอ่อยครับ เบต้าเซิร์ชทำงานอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูอีกรอบเก็บเลย ลุ้นต่อลุ้นต่อ เอาอีกแล้วครับหลังนี้ครับ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยงูหรือปลาไหล โอ้ยปลาไหลแล้วครับ ตัวสวยเลย พอได้ตำน้ำพริก แบบนี้ตัดเบ็ดอีกแล้ว มานั่นหมาน รอบนี้ช่อนตัวไหลตัวแล้วครับอันนี้ปักไว้นี่ก่อน ลุ้นต่อลุ้นต่อ โอ้ไม่กินครับ หลังนี้เอาอีกแล้วครับ อะไรเนี่ย โอ้ ปลาไหลอีกแล้วครับ ปลาไหลตัวใหญ่ๆเลย วันนี้ปลาไหลกินเขียดดีมาก คืนเบ็ดหมดเลยครับ ตัดครับตัด ตัดอีกแล้วเอาหลังละ ปักไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ ดูต่อครับดูต่อ ฝนก็ตก โอ้หลังนี้ก็กินครับ ติดติด ช่อนครับช่อน มาเลยโอ้ ตัวสวยเลยครับ โอ้ยกลืนอีกแล้ว กลืนกลืน สวยครับสวยพอได้ตำน้ำพริก โอ้หมานเลยครับวันนี้หมานเลย ลุงเนตรว่าลุงเนตรเจอหมายถูกใจนะครับวันนี้ถูกใจลุงเนตรมาก เดี๋ยวดูอีกรอบนึงว่าจะหมานแบบนี้ไหม รู้ต่อครับรู้ต่อ หลังนี้ตีครับแต่ไม่ติดอืม แต่ถือว่าหมานมากเลยนะครับวันนี้ ดูต่ออุ้ยดูคันนี้ครับ โอ้ หลุดครับหลุด ดูมันพันครับ เนี่ยครับ <laughs> พันเบ็ด เปียกหมดแล้วครับลุงเนตร <laughs> ตกไม่แรง แต่โดนบ่อยๆก็เปียก โอ้เอาอีกแล้วครับหลังนี้ หลุดครับหลุด โอ้ยดูมันกินครับ เนี่ยครับเป็นแบบนี้เลย หลุดอีกแล้ว โอ้โดนอีกแล้วครับ หลังนี้โดน ช่อนครับช่อน ตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ มันเจอหมายถูกใจ <laughs> น้ำมันท่วมครับตอนนี้บ้านลุงเนตร ท่วมทุ่งนาเต็มหมดเลย คนปักเบ็ดก็เยอะ ก็หมานใครหมานมันนะครับปักเบ็ด ปักไปอีก อืมหลังนี้เขียดตาย โอ้ยหลังนี้เอาอีกแล้วครับ โอ้สวยเลย ช่อนครับช่อนอู้ยดูมันดึง ดูมันดึงดูมันดึง อู้อู้ อู้อู้ยา ยาโอ้โห พอได้ตำน้ำพริกครับ โอ้สวยๆเลยวันนี้ โชว์มากไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำ อุ้ย โอ้ ตกเข้าตะคอกเลยไม่เป็นไร หมานครับหมาน โอ้ได้หลายตัวเลยนะครับเนี่ยวันเนี้ย วันนี้หมานจริงๆเลยครับ เล็กหลังเดียวครับหลังสุดท้าย โอ้หลังสุดท้ายกินครับแต่ไม่ติด ตีเหยื่อหายเลย เดี๋ยวพักก่อนครับ อีกรอบนึงเก็บเลย รอบนี้หมานมากครับเดี๋ยวไปดูผลงานกัน ขัง พอได้ตำน้ำพริก หนึ่งตัวละ สอง ตัวสวยๆแล้วครับ สามแหมตัวนี้ไอช่อนป๊อก นี่กี่ตัว โอ้ตัวนี้สวยครับ สี่เต็มกำ สี่ตัวมั้ง โอ้ที่เหลือเป็นปลาไหล นี่ครับปลาไหล ปลาไหลสองตัว ขัง ห้า นี่แน่ ไหลครับ โอ้วันนี้หมานเลยครับ เดี๋ยว รอบหน้าเก็บเลย โอ้สวยสวยสวยพอได้ตำน้ำพริก ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดด้วยกัน เมื่อช่วงพัก ลุงเนตรไปจับเขียดครับ เอาไว้เป็นเหยื่อพรุ่งนี้ได้มาพอแล้วครับฝนก็ยังไม่หยุดตกเลย ยังลงเม็ดพรำๆอยู่ ไปเก็บเบ็ดด้วยกันครับ หลังแรกเนี่ยหมานเลยครับวันนี้ ไม่กิน เก็บ อืม เดี๋ยวลุงเนตรจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับ เพราะว่ารอบสุดท้ายละ ได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้เลย <laughs> รุดต่อครับ อู้หลังนี้ติดครับหลังนี้ติด เอาอู้ ช่อนครับช่อนอืบหมานหมาน โอ้ย พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ตัวสวยเหมือนกันครับ ไอ้ โอ้ยวันนี้ได้เยอะเลยวันนี้ได้เยอะเลย โอ้ ติดครับติด ดึงเบ็ด อย่างนี้ยังมาติดอีก <laughs> ดูครับขอเบ็ดลุงเนตร ตัวแค่นี้ติด <laughs> ปล่อยปล่อยปล่อยตัวนี้ไม่เอามันเล็กเกินนั่นตกน้ำไปแล้ว <laughs> ลุงเนตรใช้ขอเบอร์สิบห้านะครับขอเบ็ดเนี่ย โอ้หลังนี้ก็ติดครับกิน อะไรอู้อะไร อะไรปลาไหล โอ้ยงูอีกแล้วครับงู งูติดอีกแล้วโอ้ อืมท่านี้ตีครับไม่ติด หลังสุดท้ายครับ โอ้เขียดตาย เอ้าเบ็ดหักอีก เอ้า มัน ไปด้วย ไปสรุปผลงานนะครับ กลับบ้านดึกละ มา ดูผลงานคืนนี้ ว่าได้เยอะขนาดไหน นี่ กี่ตัวเนี่ย โอ้นี่ตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ในนี่ครับโหเขียดเยอะเลย เจ็ดตัว โอ้ปลาไหลอีกสองตัวลืมไป พอได้ตำน้ำพริกไหมครับ <laughs> เขียดก็เยอะเลย ในนี้ครับลุงเนตรไปจับมา ตอนที่พักรอยามเบ็ด เอาไว้เป็นเหยื่อพรุ่งนี้ครับ ลุงเนตรชอบใช้เหยื่อเขียดครับเพราะมันหาง่ายเหยื่ออย่างอื่นลุงเนตรขี้เกียจหาครับ แล้วก็เอามายาก อย่างเหยื่อลูกปลาเนี่ยก็ต้องใส่ถังมาพลุงพลังครับ ส่วนเหยื่อลูกออสหรือว่าเหยื่อฮวก บ้านลุงเนตรหาไม่เจอเลยครับ ขนาดจะเอามากินยังไม่มีเลย เขียมมากครับเขียมมากหรือว่าหายาก ลุงเนตรก็จะใช้เหยื่อที่ถนัดเนี่ยครับเหยื่อเขียดตะโม หรือว่าเหยื่อไส้เดือน วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ สวยๆเลย เนี่ยครับถุงขังปลาลุงเนตรพกพาก็ง่ายครับ กลับบ้าน ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาปักเบ็ด ถือว่าหมานมาก ไม่แห้วครับ ได้ปลาหลายตัวเลยพอได้ตำน้ำพริกเบ็ดสามสิบหลัง หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับ บางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ไม่ได้เลย ก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับ ลาปากครับลาปาก กลับบ้านครับ